ท่านครับ ลองจินตนาการหากคุณเป็นโกลคีปเปอร์ที่เพิ่งเซฟจุดโทษสำคัญพาทีมชาติบ้านเกิดคว้าแชมป์ระดับทวีป หัวใจจะเต้นรัว เลือดจะสูบฉีด อะดรีนาลีนจะพลุ่งพล่าน และความรู้สึกมันจะสุดยอดขนาดไหน คือเชื่อว่าไม่กี่วินาทีต่อจากนั้น เกือบร้อยทั้งร้อยต้องเก็บทรงไม่อยู่แน่ๆ เอาเป็นว่าผมคนหนึ่งคงดีใจสุดขีด ก่อนจะวิ่งแจ้นเข้าใส่เพื่อนร่วมทีมเยี่ยงฮีโร่ หากแต่สำหรับจานลุยจิ ดอนนารุมม่า เหตุการณ์เมื่อคืนทุกอย่างตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง หลังพุ่งปัดจุดโทษตัดสินแชมป์ของบูกาโยซากาเข้าเต็มมือ หมอนี่กลับลุกขึ้นเดินเฉยๆ ไม่ไหวติงไม่ตื่นเต้น ไม่แม้แต่จะปลียิ้มให้ความสำเร็จด้วยซ้ำ เขายืนรอเพื่อนที่เหลือวิ่งกรูกระโดดเข้าใส่ด้วยสีหน้าเรียบเฉย ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างนั้นล่ะ หลายคนอาจแซวว่าจังหวะดังกล่าวน้องมันเบลอๆงงๆ ยังไม่รู้ว่าทีมชนะหรือเปล่า ถึงได้นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวแบบนั้น คือถ้าสังเกตต่อให้เป็นอย่างที่ว่าจริงช็อตต่อเนื่องที่เพื่อนร่วมทีมพุ่งกันมาถึงตัวแล้ว ดอนนารุม่าก็ยังถือว่าเก็บอาการได้สุขุมนุ่มลึก และแทบไม่กระโตกกระตากอยู่ดี อีกอย่างนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่โกลคีปเปอร์วัย ยี่สิบสอง กะรัตโชว์ความนิ่ง ๆ แต่ยิ่งใหญ่ครับ ย้อนกลับไปเกมก่อนรอบรองกับสเปนที่เสมอกันช่วงต่อเวลาพิเศษ และต้องตัดสินด้วยจุดโทษหาทีมเข้าชิงในตอนจบ ถ้าจำกันได้วันนั้น หมอนี่เซฟลูกยิงคนที่ สี่ ของอัลวาโรโมราตาพาเหล่าอัสซูรี่ย่างเท้าไปรอที่เวมบลีย์ก้าวหนึ่งแล้ว คือหากคนต่อไปของอิตาลียิงไม่พลาด พวกเขาก็เตรียมเดินทางมุ่งหน้ากรุงลอนดอนต่อได้เลย โดยสถานการณ์ทั้งหมดหลังปฏิเสธจุดโทษกองหน้ากระทิงดุสำเร็จ คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร หากดอนนารุม่าจะลุกขึ้นมาสะใจเหมือนโกคนอื่นๆ แต่ก็นั่นแหละภาพที่ออกมาดอนยังคงเป็นดอน หมอนี่เดินกลับเข้ามุมไปรอเงียบๆ โดยไม่มีอาการตื่นตูมใดๆ ด้วยคาแรคเตอร์และบุคลิกส่วนตัวเหล่านี้ ปฏิเสธไม่ได้ว่าแอคชั่นหลังเซฟจุดโทษของจานลุยจิดอนนารุม่าดูเลือดเย็น เก๋าเกมและใจนิ่งเกินวัยจริงๆครับ โดยผลงานนั้นโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ทั้งในมุมส่วนตัวที่ลงสนามไป เจ็ด นัด เก็บได้ สาม คลีนชีทเซฟเน้นๆ เก้า ดอก เสียเพียง สี่ ประตู เป็นโกลคีปเปอร์คนแรกในประวัติศาสตร์ ที่ดวลจุดโทษชนะ สอง แมตช์ในยูโรหนเดียว และความสำเร็จในนามทีมชาติที่อิตาลีฝ่าฟันมาไกลถึงแชมป์ ทั้งหมดส่งให้ดอนนารุม่าขึ้นแท่นรับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำศึกยูโรหนนี้ไปครองอย่างยิ่งใหญ่ เรื่องน่าภูมิใจคือเขากลายเป็นผู้รักษาประตูคนที่ สอง ต่อจากปีเตอร์ชไมเคิลที่เคยได้รับรางวัลเดียวกันในปี เก้าสิบสอง สำหรับจานลุยจิดอนนารุม่าโดยอายุที่เพิ่ง ยี่สิบสอง ปีเต็มไปเมื่อ ห้า เดือนก่อน ศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหนนี้ จึงถือเป็นทัวร์นาเมนต์รายการใหญ่ราย